เทคสุดท้าย
การเดินทางบนเส้นทางออฟโรดสุดโหดเขาปลาน้อย อันนี้จะน่าจะเป็นชุดแรก ๆ ที่ได้เดินทางขึ้นเขาปลาน้อย วันนี้เรามากับภารกิจช่วยพี่ๆตชดขนของสัมภาระขึ้นไปบนฐานปฏิบัติการด้านบนครับ บอกเลยครับว่าเส้นทางวันนี้โหดมากครับผมไปติดตามรับชมกันครับ เดือดจริงวันนี้เดือดจริงไม่คอนเทนต์ละของจริง อันนี้หนังชีวิตของแท้ เล่นทวิต
ขาด
ยางไหม้แล้วยางไหม้เปิดยางออกตัวได้เลย เรารับภารกิจขนของไปพี่ๆตชดด้านบนครับเขาบอกว่าฐานด้านบนไม่ได้มีคนอยู่นานมากนะครับ เพราะเรื่องการสู้รบแนวตะเข็บชายแดนเนาะน่าจะเป็นชุดแรก ๆ ที่จะขึ้นไปอยู่ในรอบหลายปีนี้เนาะ
หลายปีเพิ่งเปิด
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เจียโน่ขนของทั้งหมดของพี่ตชดขึ้นไปข้างบนไหวไหม
สบายเฉพาะรถเพื่อน
นี่พูดเลย เอาจริงๆยังไม่เคยขึ้นไปถึงเขาปลาน้อยฐานบนเลยเขาบอกวิวสวยมากแบบเห็นเป็นหมอกเลย แต่เราก็ไม่รู้จะเป็นไงพร้อมไหม
พร้อมครับ
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับวันนี้ครับเรากำลังเดินทาง ไปสู่เขาปลาน้อยครับ วันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามา test เจ้ายาง BF KO3 ครับ จริงๆเจ้า BF KO3 เนี่ย เราใช้มาน่าจะมีระยะทางรวมนะ ต้องมีประมาณ 5,000 โลแล้วครับ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งทริปที่เราจะลุยไปกับเจ้า BF KO3 ครับ ซึ่งเป็นยาง AT ที่ฮิตมานานมากฮิตมาตั้งแต่ KO1 KO2 แล้วก็เป็นยาง AT ที่ใช้คำว่าฮิตเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยครับสำหรับ BF อันนี้เป็น generation ใหม่ของ BF ครับก็คือ KO3 ครับ เราได้ลอง test มาค่อนข้างเยอะแล้วเนาะจากการเดินทางจากไทยไปลาวแล้วก็ไปที่เวียดนามครับ แล้วเราก็ได้ไปลุยที่เขากระโจมมาเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะไป test เจ้า BF Goodrich KO3 ครับที่
ที่เขาปลาน้อย
เขาปลาน้อยพร้อมไหมครับปอดคนหญิง
พร้อมครับวันนี้ผมมาเป็นโค้ชนะ
อ๋อมาเป็นไรแล้วเนี่ย
มาเป็น instructor วันนี้
ต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ครับ
มาครบ ใช้200บวกครับถึงจะถึงปลายทาง
BF BF กุดิใช้ความเร็วสูงได้ไหมครับ
โอ้ได้แน่นอนครับได้ทั้งทางฝุ่นทางเรียบฮะเรียกว่าครบเครื่องเรื่องต้มยำฮะ
โอ้ นี่โอเค ไปครับเดี๋ยวไป test ยาง BF KO3 ครับ ไปครับ let's go ครับคนจริงรับต่อไปเดี๋ยวนี้เราจะมาส่งงานที่เขาปลาน้อยครับจัด step ยก2ได้ข่าว remap จากอ้วนจูนเนอร์มาเรียบร้อยแล้วแล้วใส่เบรก10 pot เบรกตัวใหญ่เลยครับจัดเต็มแต่งหรูแต่งไฮโซลุยได้จริงไหมเดี๋ยวไปส่งงานบนยอดเขาปลาน้อยครับ โดยสภาพเส้นทางวันนี้ครับ กับการเดินทาง ค่อนข้างชุ่มฉ่ำเลยเนาะเพราะว่าเมืองกาญฝนตกหนักมาก แล้วเส้นทางเสน่ห์ของเส้นทางเขาปลาน้อยก็คือเราจะขับข้ามลำธารเยอะมากๆเยอะแบบเยอะเยอะเลยครับแบบเป็นสิบสิบห้วยเลยแล้วเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปนับกันว่าเส้นทางเขาปลาน้อยเนี่ยเราจะผ่านลำธารทั้งหมดกี่ลำธารโดมช่วยนับด้วยนะ
ถ้านับไม่ครบอย่าว่ากันนะ <laughs> ตกคณิตศาสตร์ก็วันนี้แหละ
ดูดิ
นับอยู่เอ้ยสองสามเอ้ยสองนับไปยังอะไรเงี้ย
คุยแต่คนพี่ๆตชดเนาะสำหรับพี่ๆตชดที่เขาปลาน้อยใช้มอเตอร์ไซค์วิบากกันโดยส่วนใหญ่เลยเนาะ 140G 230 KLX หมดเลยแต่นี่เราเอาเจียโน่มาครับมาเดี๋ยวไปดูกันว่าเจียโน่เราจะไปถึงไหม ไปดูไว้แล้วเจียโน่ครับผมไล่เจียโน่หน่อย นี่ครับเราได้นักขับกิตติมศักดิ์เราครับผม
เดี๋ยวจะขับให้ดูว่าการขับออฟโรดที่ถูกต้องต้องขับยังไง
เมื่อกี้จังหวะลุยโคลนยาง BFKO3 เป็นไงบ้างบอกคนลึกเมื่อกี้
โอ้เรียกว่าสุดยอดเนี่ยคือ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่ขวางกั้นข้างหน้าเลยนะ
นี่ที่ผ่านมากี่ประมาณกี่ลำห้วยแล้วครับวิศวกร
ประมาณสี่หรือห้าลำห้วยแหละก็ระหว่างทางมันก็ได้เหมือนกับ วิ่งวิ่งชมธรรมชาติวิ่งผ่านลำห้วยวิ่งผ่านอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเส้นทางมันไม่ได้โหดมากนะโดม
ไม่โหดไม่โหดก็เรียกว่ารถขับสี่ standard มาได้แล้วกัน
ใครที่อยากหาเส้นทางเสพธรรมชาตินี่เป็นอีกเส้นทางที่แนะนำเนาะ
ก็เขาปลาน้อยกาญจนบุรีก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากมาลองสัมผัสเส้นทางได้
มันอยู่อำเภออะไรอ่ะโดม
มันอยู่อำเภอไทรโยคครับก็ไม่ไกลไม่ไกล
เส้นทางวิ่งยาวไหม
ประมาณ 30-40 โลประมาณนี้
โอ้โห30 โลในป่านี่เอาเรื่องนะ
ก็ข้างนอกเรียกกิโลเมตรข้างในเรียกกิโลแมวอะ
<laughs> นี่ครับเราก็จะผ่านลำธารเรื่อยๆนะครับผม
อันนี้น่าจะอันที่หกนะถ้าจำไม่ผิดนะ
นับไปด้วยนะนับไปยัง อันที่ 6นะ
คนหนึ่งนับห้าคนหนึ่งนับหกไม่รู้ตอนนี้อันไหนนับถูกนับผิด
จะรีวิวว่าสภาพเส้นทางเขาปลาน้อยในช่วงหน้าฝนเนาะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ควรมาออฟโรดเอาจริงๆอย่างเขาปลาน้อยครับเป็นเส้นทางออฟโรดแรกที่เจ้าวีโก้น้อยลุยตอนนี้เป็นซื้อมือสองวีโก้น้อยมาครั้งแรกคือมาเขาปลาน้อยอะครับ มันจะผ่านลำธารไปเรื่อยๆคือบอกเลยว่าเส้นทางสวยมากแล้วก็อย่างมาวันนี้บรรยากาศร่มรื่นตลอดทางเลยแบบขับอยู่ในป่าทึบๆไม่ร้อนนะครับ วีโก้ขับดีไหม
ดีครับรถเพื่อนขับดีสุด
สู้ฟอร์ดได้ไหม
ก็วันนี้เราอาศัยรถเข้ามาเรา ให้วีโก้ไนเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกัน
ให้หนึ่งวัน
ให้หนึ่งวัน วันหน้าอย่าเผลอแล้วกัน
ใช่แล้วเราจะขับ UTV กี่โมงเนี่ย
รอแดดร่มอ่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเสมียนจะโชว์ทักษะการขับขี่ UTV นะครับผม ครับผ่านลำธารจริงๆมันน่าจะเป็นลำธารเดียวกันไหมโดมว่า
จริงๆมันเป็นสายน้ำเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า
ใช่จริงมันน่าจะเป็นสายน้ำเดียวกันเลย
คือน้ำมันก็ไหลจากที่สูงสู่ที่ต่ำตรงไหนมันต่ำมันก็ไหลไปทางนั้นแหละ
ใช่ ใช่
ก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนี่ยน้ำมันไหลไปไหลมา
สวยนะ เนี่ยลำธารตลอด
จริงๆอันนี้มันน่าจะเรียกว่าหนึ่งลำธารนั่นแหละ
ไป เราไปต่อเลย
อันนี้น่าจะนับหนึ่ง
ไม่ใช่แต่เราข้ามมากี่รอบแล้วเนี่ยประมาณ
10
กี่รอบนะ
10
10 รอบแล้วเนาะ อันนี้ครับข้ามไป หน้าฟอร์จูนโหลดมาโดมว่าฟอร์จูนโหลดมาได้ไหม
ไปได้หมดอะมีล้อมไปได้หมดอะอยู่ที่ใจของคนนี้
นี่ต้องอย่างนั้นดิ จะเอาฟอร์จูนมากางเต็นท์ในนี้ได้ไหม
ได้อยู่บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้
มาเป็นเพื่อนไหม
มา
เอาฟอร์ดมาวะ
มา
ปัด เฮ้ย <laughs> เออ เปื้อนดีเปล่าน้องเปื้อนดีเปล่า
ผมมาเล่นน้ำเนี่ย
มันแข็งข้างล่างอ่ะ นี่ฟอร์ด
มา test ยาง BFKO3 test Giano test UTV ว่าความร้อนขึ้นไหม test Ford Next Gen ครับ แต่ รถที่ไม่ได้ test พังไปแล้วครับคันนู้นครับ อันนี้แค่ขนเสบียงนะไม่ได้ถ่ายทำนะเธอถ่ายทำนี่จะพังขนาดไหนครับผม โอเคครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยว่ารถเสบียงเราจะไปถึงไหม ใช่ไหมรถเสบียง
<laughs> ไปได้ครับยังไงถึงอยู่แล้วครับฐานบนเจอแน่นอน
ตอนนี้เราถึงเขาเรียกฐานล่างเขาปลาน้อยเนาะแต่วันนี้เราจะเดินทางไปถึงฐานบนเขาปลาน้อยเลยเพราะว่าเราได้ขนของมาให้พี่ๆตชดค่อนข้างเยอะครับพร้อมไหม
เรารับภารกิจขนปืนขึ้นไปให้ตำรวจข้างบนครับ
อันนี้ไม่ได้ เรารับภารกิจขนของไปพี่ๆตชดด้านบนครับ นี่ครับเราลุยขึ้น เขาปลาน้อยไม่ใช่แค่ฐานล่างนะเราไปฐานไหน
ฐานบนครับ
แล้วจริงๆพี่ๆตชดเขาใช้แต่มอเตอร์ไซค์วิบากเป็นหลักนะให้ดูสภาพเส้นทางนะครับผม
แต่เราใช้จีราโน่
อันนี้ซ้อนสองเลยนะเจโน่ ก็ไปได้ว่ะพี่บอล
ไปได้
อันนี้คือทางโหดแล้วนะครับผมให้ดูสภาพเส้นทาง
ถือว่าเป็นทางเอนดูโร
เดี๋ยวผมลง ก่อน ผมลงก่อน
โอ้โหกำลังจะขึ้นแล้ว
เดี๋ยวไปจอดรอบน เดี๋ยวไปจอดรอบน ลองไปคนลึก เรื่อง บิดตัวเป็นไง
เป็นเลข8เลยนะ
บิดเป็นเลข8เลยปะ
ใครไม่มาโคตรพลาด
ฝากถึงออโต้เกมว่าโคตรพลาดนี่ครับผมเขากันแบบต่อเนื่องเลยเนาะ แต่ทางค่อนข้างโหดก็จะเจอดินสไลด์ทางพังเป็นช่วงๆครับผมสำหรับเส้นทางณเวลานี้เนาะ คือทางนะตอนนี้มันแคบมากเลยแคบแบบคือเหมือนเขาไม่ได้ใช้สัญจรมานานมากเลยใช่ไหม
ก็ตั้งแต่ที่เขาสั่งปิดไปรอบที่แล้ว แล้วก็บวกกับตอนช่วงที่ผ่านมามันมีสู้รบกันนะ
ใช่เรื่อง
มันก็เลยไม่มีการเข้าออก
ความไม่ปลอดภัยระหว่างประเทศ
ตอนนี้อากาศอุณหภูมิข้างนอกก็เริ่มเย็นแล้วเขาบอกข้างบนยอดน่าจะมีหมอกแล้วทางทั้งลื่นทั้งเอียงตลอดทางดูให้ดูแบบเลี้ยวๆครับ ทั้งลื่นทั้งเอียง
รอยใครตกสายแล้ว
เนี่ยดูมือดิทำไมต้องควงมืออะไรตลอดเวลาวะวิศวกร ดูดิดูดิดูมือดูมืออ่ะที่หายล่วงไปแล้ว
โอ
อ้าว้
ยระดับนี้แล้ว
โอ้โถ นี่ขับรถดิฟเหรอครับวิศวกร
แผลอย่างเดียว
นี่ครับ ยาง BF KO3 ก็จะเป็นยางที่ตอบโจทย์เรื่องเราไปได้ทุกที่จริงๆแม้แต่ทางเละๆแบบนี้ครับมันก็สามารถไปได้ ดีเลยครับเละๆชันๆครับผม นี่ตะกุยดีมากครับ ถือว่ายังทำได้ดีครับ วันนี้เส้นทางถือว่าโหด โหดโหดเอาเรื่องเลยครับชันด้วยลื่นด้วยเป็นร่องด้วย ผมว่านี่
โอ้ยพี่ก็อย่ากดเยอะสิ
มันไกลกว่าสารวินอีกนะเนี่ยพี่เจ เส้นทางโหดมากเลยครับผม มาเลย คือตรงเนี้ย วันนี้ผมอนุญาตให้พี่สุดเสียงได้หนึ่งเนินครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวติดเพราะเราเชือกก็ไม่มีวินก็ไม่มีครับ5 4 3 2 1ไป ถือว่าใช้คันเร่งได้นุ่มมากครับถือว่าใช้คันเร่งได้นุ่มมากครับผมมาแล้วครับเติมอย่าเบาดมเติมเติม ก็ไอเวทไอถอยเทค ถอยมาอีก อีกถอยอีก เข้าดีนะ มาเลย เอามาแล้วสุดเสียงกดกด
เทคสุดท้าย
ไหลคันเร่งไหลคันเร่งไม่ถูกต้อง
สุดยอดเต็มตากูเลย
ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วเอ๊ะถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว น่าพี่เขางงใหญ่เลยพี่บอลเอาเจียโน่ขึ้นมาพี่เขางงเลยอะเจียโน่มาได้จริงครับผม อันนี้เป็นการ test แบบยาวๆจริงๆนะ
ยาวยาวมากเลยอ่ะจริงๆเขาปลาน้อยเนี่ย
เธอเที่ยวเขากระโจมประมาณ5
ไกลนะ
เท่าอ่ะ
ใช่
เกินผมว่าเกิน5 เท่า
เกินเพราะว่าโอ้ยเราเดินทางกันวันนี้น่าจะ4-5 ชั่วโมงนะโหดโหดโหดครับแล้วก็มีทั้งหินมีทั้ง
โคน
โคลน
ลุยน้ำ
ต้องปั่นโอ้ลุยน้ำไม่รู้กี่ห้วยเลย
ใช่
โอเคตอนนี้มาได้ไม่พังครับรอดครับมาถึงแล้ว
ไม่พัง สุดยอด ถึงแล้วครับยอดเขาปลาน้อยกับบรรยากาศโคตรฟินครับผมดูครับณเวลานี้หมอกเพียบเลยครับผมนี่ครับเราขนกระเป๋ามาให้พี่ๆตชดเรียบร้อยแล้วครับผมกระเป๋าขึ้นมาแบบ
ปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
นี่แหละเอาไป กับข้าว
ตอนนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ผมไม่ได้ดูเลยก็เย็นอยู่
ฝนตกไหมครับพี่
เช้ามืด ตกเมื่อคืนตกเมื่อคืน
อากาศดีมากเลยครับ
อากาศดีครับ
เจ้าวีโก้น้อยมากับยาง BFKO3 ถึงยอดเขาปลาน้อยแล้วอากาศเป็นไงครับวิศวกร
โคตรฟินครับ
อากาศดีไหม
อากาศนี่สุดติ่งนะ
อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้น่าจะประมาณ20ต้นๆ
ยาง BF เป็นไงครับเป็นไง
สุดยอดอ่ะคือไปได้ทุกสถานการณ์
เส้นทางวันนี้
เส้นทางก็ครบเครื่องเรื่องต้มยำมีทั้ง
<laughs>
น้ำทั้งหินทั้งโคลนครบเลยแหละเรียกว่า
ไต่เนินก็มีนะ
ไต่เนินก็มีเรียกว่านี่ชันๆอย่างนี้เลย สายออฟโรดเนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำเหมือนกัน
ขับยาวๆเลยนะ
ครับเอาให้อิ่มอ่ะ
เอาให้อยู่
ที่นี่ ระยะทางมันประมาณ30โลนะประมาณนี้นะก็
30 โลในป่า
30โลในป่าคือมันไม่ใช่กิโลเมตรนะมันจะเป็นกิโลแมวไงในนี้
เดี๋ยวฝากติดตามเจียโน่ด้วยครับ
ฝากงานจีราโน่ล้านวิวครับ
เพจเจ
JV Tech
ขับโดย
ช่างบอลดอนเมือง
รถอะไรขี่ดีสุด
รถเพื่อน
ส่งงานอีกหนึ่งคันครับสำหรับ Ford Next Gen แปลงเป็น Raptor เรียบร้อยแล้วครับผมแต่ช่วงล่างจัดสเต็ปที่ SHOCK POINT ครับส่งงานบนยอดเขาปลาน้อยครับบอกเลยครับว่ารถลำนี้สุดมากครับใส่แม็ก 20 ครับเบรกอากิโมโน่10 pot ครับและจัดช่วงล่างเป็นโช้ค OEM 2.5 ครับแล้วก็เปลี่ยนดอกเพลาคือจัดสเต็ปยก 2 เต็มระบบแล้วครับแต่วันนี้เรามาส่งงานกันบนยอดเขาปลาน้อยกับเส้นทางที่ถือว่าโหดมากครับลองไปถามบังเขาว่าเป็นไงบ้างครับวัยรุ่นสังขาครับตัวตึงเป็นไงบังมันไหมครับ
มันครับ
เอาเรื่องไหมบัง
เอาเรื่องครับ สุด
สุดนะ โอ้ Next Gen ก็ลุยได้
สุดจัดแล้ว ครั้งแรกด้วย
มันไม่ได้สำคัญว่ารถอะไรมันสำคัญที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยนี่
<laughs>
ไม่ธรรมดาจริงครับบังถามว่าฟอร์ดทำที่เราลุยได้จริงไหมครับ
ลุยได้ครับลุยมาหลายลำแล้ว
นี่ เฮ้ยมาเนียนมากอ่ะ
ดูรถผมนี่
นี่โคตรขิงอ่ะ เส้นทางไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ฟอร์ด ติดไปแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปยืมเชือกเขาก่อนไหม ประเด็นครับมีทุกอย่างยกเว้นเชือก ช่วยกันดันมา
6 โมง 6 โมงเย็น ไปเลย ดอมปั่นหน่อยดอมปั่นหน่อย
เละไม่เละดูครับ ตอนนี้เอา UTV ลากฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอยู่บ้านดีๆไม่ชอบเป็นไงล่ะ คลิปนี้บอกเลยใครดราม่าผมแซวแรงผมบล็อกนะแซวได้คอมเมนต์ได้แต่แบบสุภาพใครด่าผมบล็อกครับผม
หลังคาคาร์บอนด้วย เดี๋ยวก็แตก พี่เอาลองอินเตอร์ก่อน รถดันแล้ว คันนู้นน่ะแขวนแล้ว
แล้ว ตัวรถแขวนแล้วตอนนี้เอาตัวเองขึ้นไม่ได้แล้ว
เอาเลยเอาเลย โดม มาแล้วครับระหว่างกันชนเหล็กกับกันชนพลาสติก ขาดเชือกขาดไปแล้ว
อาการตอนนี้ครับเดี๋ยวเราลงไปเอาเชือกที่รถครับใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงแล้วกลับขึ้นมาอีกประมาณ2 ชั่วโมงครับ เดือดจริงวันนี้เดือดจริงไม่คอนเทนต์ละของจริง อันนี้หนังชีวิตของแท้ ดูทีวีเดินทางขึ้นลงเขาปลาน้อยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงก็ลงไปเอาเชือกขึ้นมาด้านบนแล้วครับผมก็ หมดเวลาประมาณ2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราเตรียมลากกันต่อครับเพราะว่าคืนนี้อีกยาวไกลครับผม
มันอยู่ฝั่งซ้ายไหมเหรอ
อย่าเกี่ยวกับชนตาเอ็มด้วยเกี่ยวกับซีนะ
คันซี
คาสีแล้วคาสีแล้ว ไอ้นู่นเลยไม่ได้เหรอ
ได้ปะ ผ่านคันซีอ่ะ
ได้
เฮ้ยอย่าเกี่ยวกับชนนะเกี่ยวหูล่างนะ เชือกเอามากี่เส้น
2 เส้น
จะไม่ขาดใช่ปะ
มันมีทั้งหมด3 เส้นเส้นอยู่หมด
โอเคกระตุกเลยลองกระตุกกัน
เอ้า
เขาไม่เล่นไงวิทย์
เร่ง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 
พอ
ไอวิทย์บอกเพื่อนเร่งเลย
เร่งเร่ง
เอาเบรกเบรกไอ้เบรกก่อนเบรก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 เอาเดินหน้าเหมือนเดิม อีกทีอีกที อีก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  เดินหน้าเดินหน้าอีกเยอะเยอะอีกอีกอีก เร่งตะเวน
ขาด
คันหรือรุด
เหมือนจะไปเหมือนจะไป
ยางไหม้แล้วยางไหม้เปิดยางออกตัวได้เลย
อาวุธสุดท้ายของมวลมนุษยชาติครับ
ครับผมกดชอบแล้วครับผม
3 ทุ่มแล้วครับพี่เบนซ์3 ทุ่มเราเพิ่งลงจากเขาปลาน้อยมาได้กี่เมตรนะ
หนาวด้วยยังไม่50 เมตรเลยครับผม
เพิ่งหลุดมาโค้งเดียวเลย
ออกมาตั้งแต่6 โมงเย็นตอนนี้3 ทุ่มตชดมาขุดช่วยเราแล้วครับ นี่ครับเปลี่ยนแผนครับจากดึงหลังมาดึงหน้า เฮ้ยไปอยู่ไปอยู่ เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยได้กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้านแล้ว
ประมาณท่านี้เลย ประมาณท่านี้เลย เขาปลาน้อยนะครับแนะนำนะครับว่า จุดไฮไลท์คือตอนลงครับถ้ามือใหม่ไม่แนะนำให้ลงกลางคืนเลยเพราะว่าหมอกหนาจัด ลื่นมากอย่างช่วงนี้ ขนาดวันนี้ฝนไม่ตกเนาะ ยังแบบลื่นมากเลยครับเดี๋ยวล่องซ้ายขวามันจะเจอเหวอยู่ตลอดเวลาดูโหดกว่าขามาเยอะครับ โอเคเขาฝากติดตามกันคลิปหน้าด้วยว่าเราจะไปไหนครับไปครับ ถ้าถามว่ายาง BFKO3 ลุยได้โหดขนาดไหนครับทริปนี้ก็พอจะบอกเล่าเรื่องราวได้แบบค่อนข้างเห็นภาพแล้วเนาะใครที่หายาง AT ดีๆครับบอกเลยครับว่า BFKO3 ตอบโจทย์แน่นอนครับคิดตั้งแต่รุ่นพ่อครับผม หล่อลุยได้จริงครับ และ KO3 ใช้ทางดำได้ดีกว่าตัวเก่าโคตรเฟี้ยวครับผม